ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ มา
มา
มาอะไรจ๊ะมาอะไร
มา
อย่ามาดราม่านะคะ
ให้ไอเสือ
ซักแล้วซักอีก
ถือให้ย่าให้ไอเสือถือให้เดี๋ยวของเจ้า
เอามาย่ามามา
ซักแล้วซักอีก
เดี๋ยวขอเปิดกล้อง
ซักแล้วนะคะตัวนี้
เพื่อทำการคุณมนโอมชาแนล
อืม
เราไปซักมาที่บ้านม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อธิบายเพราะว่ามนโอมยังไม่ถ่าย
อ๋อมาอ่ะมา
เราต้องถอยเตียงลงมาก่อนแล้วใส่ลงมาบ้าง
อ้าวทำอะไรกันเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปิดบาไปมาจับก่อน เดี๋ยวจะทำยังไงต้องมีคนไปต้องขยับออกมาบอก
ๆอันนี้คือไปซักมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้ว
อ๋อไปซักมาแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ขยื่นเลย
อีก
ไปซักถึง
เอาพอ
ตลาดบ้านม่วงเลยเห็นในคลิปแล้ว
คนไม่มีแรง
จะเล่าให้ฟังนะเสือ
ว่า
ไปซักถ้าไม่มีตุ๊กกี้ไปด้วยนะ
เอาพอ
อ่า
พอแล้ว
ทำไม่เป็นเขาสแกนในโทรศัพท์
<laughs>
สแกนในโทรศัพท์
คือไอไอเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะทันสมัยนิดนึง
ใช่
นะฮะก็
ถ้าตุ๊กไม่พาไปเนี่ยคือเรียบร้อยยาไม่ติดชิป
ต้องมีคนพาไปนะฮะย่าบอกว่าถ้าตุ๊กกี้ไม่ไปด้วย
จ้า
ป้าที่บ้านเราใส่ไม่ถูกข้าง
ก็ ทำไม่ถูกเนาะ
ไม่ถูก
ฮะ
อื
เราปีทางเสือก
ม
อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้า
แบบนี้ไม่ค่อยอย่าง
เพราะว่า
ซื้อจะพาไป
ใช่เพราะว่าเรา อะไรนะจะเข้าไปในไม่รู้เนาะโทรศัพท์เนาะ
ไอ้ไอ้นั่นมันมีไอ้
ตุ๊ก
wallet
เออ
ไอ้แอปไอ้นั่นอะที่ wallet อะไรอะ
เราใช้เหรียญสิบก็ได้ย่า
ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ใช่สแกนไอ้
ไม่ต้องสแกนก็ได้
ผ่านแอปนะ
อืม
มันสะดวกสสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ติดตัวไปไหนถ้ามีแบบ เครื่องโทรศัพท์ที่มีแอปธนาคารก็สแกนเอาแต่ถ้าเราไม่ได้มีแบบแบบเขาก็เราก็ใช้ตู้ใช้เหรียญสิบบาทหยอดตู้ได้
อืม หาเหรียญก็ไม่ได้พอดีตุ๊กกี้ไปแล้วเออ
เขาจะมีให้แลกอีกนะเขาจะมีตู้แลกเหรียญอยู่ในนั้นเลยข้างๆ
มันมา
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่างล้างมืออืม
โอ้ยไม่ได้
แต่ว่าเห็นอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นตู้ตู้ตู้หยอดเหรียญตู้แลกเหรียญ
อ่านั่นแหละมันสามารถเอาแบงค์ไปหยอดปุ๊บเขาก็จะเอาเหรียญออกมาให้เรา
ขนาดขนาดอันเครื่องอันขนาด
ไม่ต้องเอาเข้าเยอะมากพี่
น้ำยาอะไรก็มีแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่ได้ไปซื้อเซเว่นเนาะ
ซื้อบิ๊กซี
อันนี้ทำไมมันดูมืดมืดเราไม่ได้เปิดไฟเหรอ
ซื้อบิ๊กซี
มันเปิดไม่ได้ช่างเขากำลังทำอยู่อะ
ไฟไม่มีเขาทำไฟอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่าอันนี้เอาก่อนเอาอันนี้ขึ้นปูก่อน
อ๋อกำลังต่อเติมกำลังปรับปรุงมีการแก้ไขระบบไฟอ๋อ
จ้าช่างกำลัง
โบ๊ะเคยนอนโรงแรมไหม
เคยนอนโรงแรมนะแต่ไม่ได้เคยพับผ้าโรงแรมยังไง
เออ
เคยนอนอยู่ เคยไปนอนที่กรุงเทพแบบว่า
ไปนอนพักแล้ว
เคยที่ไปนอนที่กรุงเทพนะเป็น
ไป ทางนู้น
เป็นโรงแรมสุดหรูเลยนะ
โอ้ตอนนั้นย่าไปงานเอออาหารเสริมที่ที่ลุงป้าไปล่องเรือใช่ไหม
ใช่ แมน
อ๋อไปนอนโรงแรมสุดหรู
โรงแรมห้าละห้าดาวเลยนะ
เออย่าเขาไปนอนมาแล้วห้า
ห้าดาว
ห้าดาว
ดาวอ่ะย่าเขาไปมานอนตอนนั้นแหละเจอย่าครั้งแรกนั่นแหละ
นอนมาแล้ว
นี่
นั่นแหละ
นั่นแหละ เขามันมีอ่างด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าแต่ว่าเปิดน้ำอ่างไม่เป็น
เอาลงมาอีก เอาลงมาอีก
อ่า
ถือถือไปนู้นเดี๋ยว
แล้วก็เข้าไปใช้สบู่ใช้อะไรก็ไม่รู้จักว่าอันนี้สบู่อันนี้คือ
แชมพู
อะไร
ทำไง
อันนี้มันเป็นอะไรมันไม่รู้เลย
เป็น ไปทำไม่เป็นก็จะถามเจ้าไง
เออ
ก็ไม่รู้
ไปนะเถอะได้ไป
แต่ว่าเป็นนกยูง
อันนี้แล้วก็
นอน
ครับ
มันก็จะตั้งแก๊กอย่างนี้นะ
เออเขาถึงเขาพอแล้วไม่ต้องไปตั้งเขาเขาก็
นะเด้อ
เขาทำอะไรวะเขาทำม้วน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 แล้วมันก็จะตั้งแก๊กก็ช่างมันเถอะ
อืม อืม
อ่ะ
อืม
อ้าว
มาแล้ว
เหลือเชื่อ
ฮะ
เหลือเชื่อ
ฮะ
ปูปุ๊บมาปั๊บ
มาถึงแล้ว
อ้าวสวัสดี
เฮ้ย
มานะ
ท่านทนายบอกอย่างนี้เราก็ต้องถอยก่อน
มาห้องที่สองห้องที่สอง
คือคือสองสอง
สองสอง
อ๋อ
มาแล้วปูเมื่อกี้แค่สี่นาที
อันนั้นหมอนโอ้หมอน
ค่ะ กำลังเตรียม อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ได้มี ยาวๆไป
เป็นรูปแบบเนาะ คราวที่แล้วเป็นของ ของเตียง
ครับ
เสร็จแล้วนะคะพี่ว้าวห้องนอน อืมนี่นะคะ คนที่จะมานอนรายแรก ไอ้หนุ่มรถไถ อืม อย่าถ่ายเยอะยุงขี้ฝุ่น
ไม่เป็นไร
บอ
ตัดสวัสดีครับ
นี่นะ โอ้ ทำให้ ทำให้มีหญ้าเนาะเออ ไฟมาแล้ว โอ้ เออลงเลย อืม โอ้ อืม โอ้นี่ค่ะ ลุงก็ได้ปรับหญ้าให้กับบ้านป้าอ้วนนะคะคือ